สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลองนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดี อากาศ 42 องศาครับ เฮาสิมาทดลองว่าเฮาสิทอดไข่กลางแดดได้บ่นะครับ อุปกรณ์ก็มีกระทะนะครับ เอาวางบนกองทรายเลย มีไข่ แล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับ ลองเทน้ำมันพืชใส่ เข้ามาใกล้หน่อย เข้ามาใกล้หน่อย บดครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เข้ามาใกล้หน่อย ว่าเราจะทอดไข่กลางแดดได้ไหม นี่นะครับ ซูมเข้าใกล้ๆหน่อย ซูมเข้าใกล้ๆเลย นี่นะครับ ไข่จนสุกนะครับนี่
ไข่สวยแฮง
42 องศาครับพี่น้อง 42 องศา ฮ้อนตับแตกครับ จังหวัดอุบลราชธานี ไข่จนสุกแล้วนี่ นี่คือความฮ้อนของแท้เลยนะครับ 42 องศา ไข่สุกแล้ว ฮ้อนปานใดล่ะตัว กระทะจนฮ้อนนี่ จับ โอ้ ฮ้อนแฮง นี่คือแดดของแท้นะครับ บ่แดดตั๋วนะครับ นี่ของแท้เลยนี่ มันก็จะค่อยๆสุกครับนี่ สุกเลยเว้ย
แดดเริ่มมา มันก็ยิ่งเริ่มสุก
เอาตากแดดไว้ เอาน้ำมันใส่กระทะตากแดดไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงหรือ 40 นาทีประมาณนี้ล่ะ
โอ้ย
เขาก็จะได้ไข่สุกเลย พุ้นนะ กินได้เลยเดี๋ยวนี้เนาะ เห็นบ่
แม่นมั้ง
เป็นได ฮ้อนบ่พี่น้อง
มันก็จะเกินนะด็อกเตอร์
ถ้าตั้งแก๊สมันก็สิไอ มันสิบ่เป็นสภาพนี้เด้ มันสิอัน จั่งใดล่ะ
มัน
มันก็สิกรอบออกสี บ่สวย มันจะออกสีน้ำตาลไปเลย อันนี้มันสิออกคล้ายๆไข่แบบ ค่อยๆให้ความร้อนมันซึมซับเข้าไปนะครับ มันก็จะค่อยๆสุก เป็นไดสุกบ่ครับ ถ่ายรูปนะ
หนึ่ง สอง สาม โอเค
ถ่ายรูปดิ ถ่ายนี่